ในช่วงเดือนเมษายน 2020 นะคะ ในช่วงเวลาของการระบาดโควิดค่ะ เราได้เปิดสกู๊ปพิเศษที่ชื่อว่า HOW R U ซึ่งทำ EP ที่ 1 กับ 2 ไปแล้วในเรื่องของคนไทยใน Silicon Valley นะคะ คนที่ทำธุรกิจ IT รวมไปถึงคนที่อยู่ในบริษัทใหญ่ๆ IT เนี่ยเขาเจอผลกระทบอะไรบ้าง วันนี้ใน EP ที่ 3 ค่ะซีจะพาคุณมาดูนอกแวดวงนิดนึง แต่ก็มีความเชื่อมโยงแหละ นั่นคือวงการช่างภาพ แล้วมาดูว่าวงการช่างภาพนี้จริงๆก็คนตกงานเยอะมากนะ เขาจะสามารถช่วยเหลือร้านอาหารได้ยังไงค่ะ โปรเจกต์พิเศษนี้ซีอยากจะให้ทุกคนรู้จักโปรเจกต์นี้มีชื่อว่าโปรเจกต์กินใจค่ะโควิดกระทบเต็มๆกับธุรกิจร้านอาหารแต่แน่นอนกลับกันก็เป็นโอกาสหาทางเอาตัวรอดของหลายครอบครัว จึงเกิดเป็นธุรกิจอาหารโฮมเมดคือไม่ได้มีหน้าร้านเหมือนร้านอาหารนะ เป็นของดีประจำบ้านหลายๆครอบครัวแต่ไม่มีหน้าร้านอาหารอร่อย แล้วก็ไม่มีภาพโฆษณาที่เตะตามากพอฮีโร่ในวันนี้จึงมาจากสายของช่างภาพ รวมกันโดยกลุ่มโรงเรียนช่างภาพที่ชื่อว่าสังเคราะห์แสง เป็นการรวมตัวช่างภาพหนุ่มใหญ่ 4 คนที่เชี่ยวชาญการถ่ายภาพคนละแนว เป้าหมายคือการเอาการถ่ายภาพการสร้าง social impact รับถ่ายภาพอาหารฟรีแลกกับทิ้งเมนูอาหารนี้ให้ช่างภาพได้อิ่มท้องกันไปเลย แน่นอนว่าจะถ่ายเสร็จก็คงพอเดาได้ใช่ไหมอาหารคงเย็นหมดนะคะเพราะรูปที่ออกมาสวยเบอร์นี้ prop เต็มมาก ช่างภาพกลุ่มนี้แสวงหาและบรรจงสร้างเมนูโฮมเมดที่ไม่เป็นที่รู้จักให้สามารถขายได้จริง ๆ ค่ะ นั่นคือพลังของภาพเลยจริง ๆ นะคะ แน่นอนว่าช่างภาพกลุ่มนี้ไม่ได้ทำได้ทีเป็นหลักพันหลักหมื่นหรอกค่ะ เขาจำกัดจำนวนเพราะเป็นโปรเจกต์พิเศษ ก็เลยลองดูก่อนเริ่มแรกคือ 20 ภาพ 20 เมนูจาก 20 แห่งเนี่ยถ่ายฟรี สรุปแล้วถ่ายรวมกัน 4 วันจบค่ะ ผลก็คือก่อให้เกิดช่างภาพที่ตกงานเสนอตัวเข้ามาร่วมด้วยเพิ่มเติมอีกกว่า 20 ราย รอบ 2 ก็เลยเปิดรับการถ่ายภาพเพิ่มอีก 50 เมนู ผลงานก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วค่ะ สวยระดับมืออาชีพ ต้องบอกว่าก็มืออาชีพตัวจริงถ่ายด้วยอุปกรณ์อาชีพจริงๆ กล้องกับกล้องโปร จัดไฟ บางรายแสงธรรมดาเขาบอกว่าเขาก็ใช้ iPhone แล้วตบแฟลชเอานะคะ ซึ่งมีการจัดวาง prop และเข้าใจเมนูเป็นไฮไลท์สำคัญที่ต้องเชิญชวนให้คนซื้อไปชิมให้ได้มากที่สุด
เอาจริงบางรูปบางสถานที่คุณแบงค์เองก็ใช้มือถือ iPhone เครื่องเดียวในการถ่ายภาพวัดแสงแต่งภาพจบได้เลย โหมด Portrait เนี่ยซีชอบเลยค่ะ ละลายสวยแล้วก็สีดูจริงมาก เดี๋ยวนี้คนส่วนมากแทบแยกกันไม่ออกแล้วว่าใช้เครื่องมืออะไรในการถ่ายภาพ มือถือก็ตอบโจทย์เรื่องความไวความรวดเร็ว มือโปรเองก็มีไอเดียใช้อะไรถ่ายรูปก็สวยทั้งนั้นแหละค่ะ เป็นเรื่องของมุมภาพการจัดวาง แล้วก็องค์ประกอบภาพหลายๆอย่าง
ทุกเมนูต้องมีอย่างน้อย 3 มุมภาพ ภาพแรก ภาพรวมภาพกว้างๆบนจาน ภาพที่ 2 ภาพแคบคือถ่ายเจาะเมนูอาหารจานนั้นๆ และแบบที่ 3 เลยค่ะ นั่นก็คือไส้ในอาหาร เช่นถ้าเกิดคุณโฆษณาเค้กคุณก็ต้องผ่าให้ดูไส้ในเค้กว่าแบบเครปเค้กนี้กี่ชั้น ให้มันเห็น texture กันไปเลยว่ามันดูนิ่ม มันดู yummy juicy ขนาดไหน หรือจะเป็นการหาคู่ให้กับอาหารเพิ่มเติมว่าเมนูนี้ดูแห้งๆไปนิดนึง จับคู่กินกับอะไรแล้วน่าจะอร่อย โอ้โห ทำให้ขนาดนี้ไม่ใช่แค่ช่างภาพแล้วล่ะค่ะ เขาเรียกว่า Food Stylist เอาละค่ะ โปรเจกต์กินใจนี้จุดหักเหก็คือเจ้าของไอเดียอย่างคุณแบงค์เขาบอกว่าเขาลังเลใจที่จะเปิดต่อไป เพราะว่าน่าจะเกิดผลกระทบในวงกว้างของวงการช่างภาพ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยช่างภาพก็ต้องการรายได้ในการทำมาหากินเนาะก็อยากให้คนมาจ้างไม่ได้แบบอยากทำงานแลกกับอาหารแต่อันเนี้ยว่างงานตกงานก็เอาเป็นว่ามาช่วยๆกันก็แล้วกันนะเนาะปกติแล้วถ่ายภาพอาหารมืออาชีพรู้ไหมคะเขาคิดกันประมาณนะเมนูละประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Food Stylist มือโปรภาพที่ได้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยช่วยคนที่เป็นแบบมือสมัครเล่นน่ะคิดการจัดวางองค์ประกอบภาพได้ โดยเจ้าของเมนู homemade ที่ส่งมาเนี่ยเขาก็มาคงแบบไม่ได้มีทุกรายที่จะส่งจานส่งชามเหมือนกับร้านอาหารมือโปรที่แบบโอ้โหจานซูชิมีมาเป็นแบบจานเปลสวยงามอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมบางส่วน แล้วก็ใช้แบบ resource บางส่วนของร้านอาหารที่มันทำงานอะไรไม่ได้ก็เอามาช่วยร้าน homemade เหล่านี้ที่ส่งอาหารมาให้เขาเนี่ยบางรายเขาบอกว่าเขาก็เริ่มเขียนละเอียดขึ้นนะคะบอกว่าส่งมาให้ครบเลย ถ้าเกิดมีจานมีวัตถุดิบอย่างเช่นไส้ในมันมีเกี่ยวข้องกับเกสรดอกไม้เอามาให้ครบเวลาเขาถ่ายเนี่ยมันจะได้เอามาโรยๆดูสวยค่ะดูมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นไม่อย่างนั้นจานก็เริ่มใช้ซ้ำๆกันแล้วนะนอกจากนี้ช่างภาพที่มาร่วมโครงการนี้เนี่ยนะคะใครถ่ายอะไรก็จะได้เมนูนั้นไปกินหลังถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะคะมองอีกแง่นึงถือว่าก็เป็นอะไรที่สามารถเลี้ยงปากท้องประทังชีวิตไปด้วยทักษะฝีมือที่ตัวเรามีแน่นอนว่าคุณแบงค์ช่างภาพอาชีพรายนี้ก็ยืนยันว่าอร่อยแทบทุกเมนูเลยครับคุณซีเพราะว่าที่ส่งมาเนี่ยเป็นของ homemade homemade คือเหมือนทำให้ลูกกินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบก็จะใส่ใส่ใส่เข้าไปจัดแน่นจัดเต็มนะคะบางรายที่ส่งเข้ามาอย่างน้องคนนี้น้องคนนี้คือเขาประทับใจมากเสน่หาเป็นพิเศษ บอกว่าน้องไมจิคือเริ่มทำอาหารตั้งแต่ 9 ขวบ และทำเบเกอรี่ homemade ตอนนี้อายุ 11 ขวบนะเอาอาหารเอาเบเกอรี่ที่ขายเนี่ยมาให้ช่วยถ่ายด้วยความตั้งใจ คุณแบงค์เขาก็เลยนึกสนุกเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาจะให้น้องไมจิได้ประสบการณ์เหมือนกับได้ดีลกับช่างภาพคนแรกในชีวิต โดยไม่ต้องจ่ายเงินให้อาหารฟรีก็คือได้เลือกภาพ reference ที่เขาชื่นชอบว่าแบบอ่ะพี่แบงค์ให้เลือก 3 แบบน้องลองจิ้มดูซิว่าแบบไหนดีอะไรเงี้ยน้องก็ชอบแบบนี้แบบนี้สวยถ่ายอย่างนี้เลยนะคะอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นไอเดียที่ทำให้เขารู้สึกสนุกไปด้วยนะคะ
อย่างเมื่อวานผมเพิ่งถ่ายรูปให้ร้านเบเกอรี่ก็ชื่อน้องไมจิเป็นเด็กอายุ 11 ขวบทำร้านเบเกอรี่ออนไลน์เป็นของตัวเองเขาเริ่มทำตั้งแต่ 9 ขวบ เมื่อวานเขามาที่ร้านแล้วก็มาส่งเค้กให้ผมกับมือแล้วก็ผมก็เปิด reference ให้เขาดูนะแล้วผมทำการบ้านล่วงหน้าผมเปิด reference ว่าอ่ะน้องไมจิชอบ 1 หรือ 2 ชอบแบบไหนให้เขาเลือกให้เขาเหมือนแบบเขาคือลูกค้าผมในฐานะที่ผมเหมือนถ่ายงาน commercial ให้เขาเลยอ่ะยังแบบประถมอยู่เลยมั้งยังไม่ขึ้นมัธยมเลยอ่ะเขาก็ชี้ว่าหนูชอบแบบนี้แล้วผมก็สนุกมากเมื่อวานผมถ่ายภาพคุกกี้ให้เขาแบบเต็มเหนียวเลย
เอาละค่ะ ต่อไปนี้คือ tips ค่ะ ถ้าคุณจะถ่ายภาพอาหารได้ดีค่ะ คุณต้องทำความเข้าใจในเมนูว่าอะไรคือวัตถุดิบหลักของเมนูจานนี้ เราจะได้รู้ว่าส่วนผสมไหนจ้าเป็นพระเอกถ่ายไปจะต้องเจาะต้องเจอไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายมั่วๆกวาดๆนึกออกไหมเพื่อเราจะได้ตีโจทย์แล้วก็ได้รับโจทย์ที่ชัดเจน แล้วก็ต้องการองค์ประกอบเสริมอะไรจะได้มาจัดวางได้ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าต้องรู้จุดเด่นของจาน เพราะบางเมนูเนี่ยธรรมดาค่ะ อย่างกล้วยอบมันเทศกรอบ โอ้โห ถ่ายให้มันเหนือธรรมดายากต้องทำการบ้านในการคิดในการหา prop ต่างๆ เอามาประกอบให้มันดูเสริมสวยหน่อยค่ะ ข้อที่ 3 ต้องถ่ายออกมาให้สามารถ represent อาหารได้ ครบถ้วนองค์ประกอบตีโจทย์เสมือนเป็นบล็อกเกอร์สายอาหาร อันนี้ซีตีความจากเขานะ ตั้งแต่ยังไม่มีสคริปต์เหมือนเป็นงานภาพอย่างที่ซีบอกว่ามันเป็นงาน food stylist เหมือน food photography มันไม่ใช่แค่แชะอาหาร แต่มันต้องคิดว่าจะทำยังไงให้เขาขายอาหารชิ้นนั้นได้ด้วยนะคะ นั่นก็คืออาชีพ food stylist นะคะ ซึ่งไม่ใช่สักแต่ถ่ายภาพสะท้อนคำพูดให้มากกว่า นั่นก็คือภาพหนึ่งภาพที่เขาพูดกันนะภาพหนึ่งภาพสะท้อนล้านความหมาย คุณทำแบบนั้นได้หรือเปล่าในภาพอาหารจานเดียวถ่ายคนรู้สึกว่าอยากเห็นอาหารจานนี้มาอยู่ตรงหน้าของเรา นั่นคือความสำเร็จของช่างภาพที่เป็น food stylist ข้อที่ 4 เขาบอกว่าการหาวัตถุดิบคือเหมือนแบบ research ข้อมูลนะที่เอามาใช้ประกอบเมนูอาหารเนี้ยสำคัญเช่นกัน และข้อที่ 5 เป็นเรื่องทฤษฎีการถ่ายภาพเลยค่ะ เช่น อาหารสีเข้มอยู่บนจานอ่อน อาหารสีอ่อนอยู่บนจานเข้มเข้มแสงเงาในการตกกระทบ ความสว่างมากสว่างน้อยมีผลต่อภาพ มีเงาเงานิดนึงเหมือนร้านอาหารที่แบบขายอยู่ในบาร์หรืออะไรเงี้ยขาหมูเยอรมันอะไรเงี้ยมันจะได้ให้ความรู้สึกว่ามันต้องกรอบแน่เลย ต้องนุ่มมันต้องฉ่ำแน่เลยอะไรเงี้ยเขาถึงขนาดแบบว่าคนส่งขาหมูมาให้ขาหมูเยอรมัน พระเจ้าแห้งไปแล้วอะไรเงี้ยต้องเอากลับไปทอด ซึ่งด้วยความที่เป็นร้านอาหารเนี่ยก็เลยรู้วิธีทอดเอาไปทอดราดน้ำมันไปเรื่อยๆแล้วค่อยเอาออกมาถ่ายมันจะได้ดูแบบ juicy โอ้ยพูดไปแล้วอยากกินเลยค่ะขาหมูเยอรมันแหมถ้าเป็น food stylist เนี่ยสิคงเสียงความอ้วนน่าดูค่ะ สุดท้ายค่ะคุณแบงค์ได้ทิ้งท้ายอย่างงดงามมากว่า
ผมแชร์สิ่งหนึ่งแล้วกันว่าพอเราเริ่มทำแล้วคนเริ่มแชร์เยอะเนี่ยตอนแรกเราคิดในมุมของผู้ประกอบการกำลังต้องการรูปแล้วก็อยาก support ธุรกิจอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราเพิ่ง realize ได้ว่าพอเรามองรอบๆในทางกลับกันก็มี photographer ตกงานอยู่พอสมควรพอมันมี photographer ที่ตกงานอยู่พอสมควรแล้วเขาก็เริ่มเปิดรับถ่ายภาพในราคาโควิดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการเปิดรับโปรเจกต์กินใจที่เราเปิดรับถ่ายฟรีเนี่ยในมุมนึงมันได้ประโยชน์กับผู้ประกอบการแต่ว่าอีกมุมนึงมันก็เหมือนแบบไปแย่งลูกค้า photographer บางท่านนี่แชร์กันตรงๆผมก็เลยรู้สึกว่ามันเลยทำให้เรากลับมา reflect ว่าจริงๆแล้วการรับถ่ายฟรีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่มันสวยงามที่สุดแต่ว่ามันอาจจะการเป็นการสร้าง awareness ว่าโอเคภาพถ่ายเนี่ยมัน solve problem ในการทำธุรกิจออนไลน์ของอาหารได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือความรู้มันคือ skill ในการฝึกถ้าคุณทำเองได้แล้วคุณถ่ายรูปเองได้เนี่ยคุณจะไม่ต้องพึ่งคนอื่นมันจะ work กว่าสำหรับทุกคนก็เราก็เลยค่อยๆคิดว่าโอเคถ้าเราจะทำต่อเราคงจะเป็นในรูปแบบการสอนมากกว่าอย่างเงี้ยฮะ
สรุปก็คือว่าเนื่องจากเป็นโปรเจกต์ช่วยพ้นโควิดค่ะ ซึ่งเน้นช่วยเหลือคนที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจจ ริงๆ คนออนไลน์ คนที่แบบอยากขายออนไลน์หน้าร้านไม่มี หรือทำ homemade ไม่มีหน้าร้านจริงๆ ยังไม่เป็นแบรนด์และขาดแคลนรูปถ่าย จะช่วยครบทุกคนคงช่วยไม่ไหวจริงๆนะคะ แต่สิ่งที่ช่วยได้ยั่งยืนมองว่าเป็นเรื่องการสอน skill การถ่ายภาพเรียนรู้ไว้ซะคนสามารถไปฝึกได้ทำเองได้ทุกที่ทุกเวลาไม่พึ่งช่างภาพค่ะ นั่นนะคะคือสิ่งที่ยั่งยืน และนี่คือ HOW R U EP 3 ค่ะถ้าคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้หลายๆคนได้เห็นทฤษฎีการถ่ายภาพและโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ที่น้องๆทีมช่างภาพมืออาชีพหนุ่มๆคนไทยเขาทำกันอยู่ในตอนนี้และไปกดติดตามพวกเขาได้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามซีและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกดทุกอย่างกดไลค์กดให้หมดนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ